สวัสดีค่ะทุกท่าน พบกับพี่จียอนทางช่อง Mabelle The Witch นะคะ ขอทักทายผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่เพิ่งรู้จักกันด้วยนะ ในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากใกล้จะถึงเทศกาลฮาโลวีนแล้ว เราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์อันน่าสะพรึงกัน ไปดูปีศาจในตัวคุณกันนะคะ คุณสร้างปีศาจแบบไหนขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เคยสงสัยไหมคะว่า ในตัวเราเนี่ยมีพลังงานร้ายๆแบบไหนซ่อนอยู่ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคุณครึ่งหนึ่งในตัวคุณนะคะ จะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมดห้ากอง วิธีเลือกไพ่ให้ได้มีประสิทธิภาพ ขอให้คุณหลับตาลงนะคะ ตั้งจิตให้แน่วแน่ จากนั้นให้ถามตัวเองในใจว่า พลังงานร้ายๆที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา อยู่ในไพ่กองไหน ในตัวเรามีปีศาจตัวไหนซ่อนอยู่ แอบอยู่ในไพ่กองไหน ขอให้ปรากฏออกมา ประมาณนี้นะคะ แล้วเลือกไพ่กองที่รู้สึกว่ามันกำลังดึงดูดคุณให้เข้าไปเลือก นี่คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ แล้วก็กองที่ห้านะคะ ใครที่ต้องการสมาธิยังเลือกไม่ได้ในตอนนี้ กดหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วค่อยเลือกก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครเลือกได้แล้ว ไปดูปีศาจของคุณกัน สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง เรามาดูปีศาจตัวที่หนึ่งกันนะคะ คุณสร้างปีศาจแบบไหนขึ้นมานะ เรามาดูกันค่ะ Ace of Swords Temperance และ Strength ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับลักษณะของเขากันนะคะ เขาเป็นปีศาจที่มีนิสัยดุ โมโหง่าย ใจร้อน แต่เขาฉลาดมากนะ มีปัญญาที่เฉียบแหลม แล้วก็ชอบเอาชนะค่ะ เมื่อเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคุณ ทำให้ครึ่งหนึ่งในตัวคุณเนี่ย มีความกระหายในชัยชนะ จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมาก แล้วก็ชอบเป็นที่หนึ่ง ต้องการที่จะเป็นผู้ที่โดดเด่นเหนือใคร และพลังงานที่คุณได้รับจากเขาเนี่ย ก็คือความฉลาด คุณจะมีไหวพริบอันยอดเยี่ยมนะคะ คุณจะเป็นผู้ที่มีวาจาหรือมีคำพูดที่เฉียบขาด มีพลัง แล้วสิ่งเนี้ยมันสะกดใจผู้คนได้นะคะ เมื่อไรก็ตามนะคะที่คุณต้องการจะเอาชนะ หรือมีเป้าหมายอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็จะใช้ไหวพริบ จะใช้คลังความรู้ที่คุณมีอยู่ จะใช้ฐานข้อมูลของคุณเนี่ยนำมาฟาดฟันกับคู่แข่งนะ แล้วก็จะใช้ความสามารถในการเจรจา ใช้ภาษาที่เฉียบขาดเนี่ยนำมาเป็นอาวุธแห่งชัยชนะของคุณ เอ แต่ฟังดูแล้วก็ไม่เห็นจะเลวร้ายตรงไหนเลยนี่นา ก็แค่ต้องการชัยชนะ ต้องการที่จะเป็นคนที่โดดเด่นได้รับการยอมรับเท่านั้นเอง แต่แต่เดี๋ยวก่อน ผลข้างเคียงที่คุณมีพลังงานแบบเนี้ย จะมีด้านที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ นั่นก็คือ จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดื้อรั้น ทิฐิสูงปรี๊ดเลยแหละ ต้องการอะไรคุณก็จะเอาให้ได้ แล้วคำพูดของคุณเนี่ยนะคะ สำนวนโวหารของคุณเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสามารถที่โดดเด่น เป็นความสามารถพิเศษ มันก็กลายเป็นอาวุธได้ด้วย ถ้าคุณใช้มันในทางสร้างสรรค์น่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้าหากเราใช้มันในทางที่รุนแรง หรือใช้ในการทำลายผู้อื่น ในการทิ่มแทงผู้อื่น เพราะคิดว่าจะทำยังไงก็ได้เพื่อให้ได้ชัยชนะ เนี่ยจะอันตราย นี่ก็คือความอันตรายที่คุณจะต้องพิจารณานะคะ ที่ผ่านมาเราร้ายเกินไปหรือเปล่า เราเผลอทำร้ายใครไปบ้างหรือเปล่า ใช้คำพูดทิ่มแทงหรือทำร้ายใครไปบ้างหรือเปล่า โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเลย ฟังมาถึงตอนนี้แล้ว รู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ เราไม่ได้พาคุณมาดูปีศาจอย่างเดียวนะ เรายังได้เห็นครึ่งหนึ่งในตัวคุณอีกด้วย ด้านหนึ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัว คุณจะยอมให้ปีศาจตัวเนี้ยกลืนกินคุณ หรือเราจะเป็นฝ่ายควบคุมเขาดีล่ะ และนี่ก็คือปีศาจตัวที่หนึ่งนะคะ ใครฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หรืออยากจะแชร์ให้เพื่อนๆของคุณเล่นกันก็ได้นะ ดูซิว่าปีศาจในตัวเขาจะเป็นแบบไหน จบแล้วค่ะ ทีนี้เราไปดูปีศาจในไพ่กองอื่นๆกัน สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง มาดูปีศาจในตัวคุณกันนะคะ จะเป็นปีศาจแบบไหนกัน Queen of Wands The Hermit และไพ่ Seven of Swords ไพ่เจ็ดดาบนะคะ โอ้โห สำหรับกองนี้ ต้องบอกเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาเป็นสาวสวย และครึ่งหนึ่งเป็นคนแก่ นี่มันแม่มดชัดๆเลยนะ นึกถึงแม่มดเฒ่าอ่ะ แม่มดเฒ่าที่มีอายุมากแต่รูปลักษณ์เป็นสาวสวยแบบนั้นเลยค่ะ ขอบรรยายอีกเพิ่มเติมนะคะ เขาเป็นปีศาจที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลนะคะ อยู่ในร่างของผู้หญิง ล่าเริงมีชีวิตชีวา และมีปัญญาอันลึกซึ้ง ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์เขาจะดูอ่อนเยาว์นะคะ แต่อารมณ์ภายในเนี่ยมีความเป็นคนแก่ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีวิญญาณเก่าแก่อยู่ในตัวคุณนั่นเอง ส่งผลให้ส่วนหนึ่งของคุณนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมากๆ มีความคิดที่ละเอียดลึกซึ้ง อ้อ ถ้าใครเป็นผู้ชายแล้วเลือกไพ่กองนี้แล้วก็ คุณก็จะเป็นคนที่นิสัยคล้ายผู้หญิงนะคะ นั่นก็คือ เป็นคนที่มีความละเอียดในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดแบบผู้หญิงอะ ถ้าหากเราเปรียบเทียบให้กองเนี้ยเป็นแม่มดแล้วก็นะ คุณก็คือพ่อมดค่ะ ทำให้พวกคุณที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ย ชอบที่จะเรียนรู้นะคะ คุณจะสนุกกับการเรียนรู้ ทั้งในวิชาปรัชญาหรือว่าเป็นศาสตร์โบราณเก่าแก่ ไปจนถึงวิชาความรู้สมัยใหม่ด้วย คุณจะมีความสามารถพิเศษในการพลิกแพลงนะคะ พลิกแพลงความรู้ นำมาปรับใช้ร่วมกับศาสตร์อื่นๆได้ แล้วก็คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ที่คุณสนใจ เพราะว่าคุณจะเข้าถึงแก่นแท้ในศาสตร์นั้นๆได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ คนอื่นรอบๆตัวเนี่ยนะ เขารู้ด้วยนะคะว่าคุณมีความพิเศษ เพราะว่าคุณมีความลับเยอะ เป็นคนที่ดูลึกลับไม่เหมือนใคร เขารู้สึกได้เลยนะ แล้วคุณก็มีเรื่องที่บางอย่างอ่ะบอกให้โลกรู้ไม่ได้ ทำให้บางทีคุณก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เพราะงั้นบางคนเนี่ยถึงจะมีเพื่อนรายล้อม มีสังคมที่รายล้อม แต่คุณก็จะรู้สึกโดดเดี่ยว ต้องเจอคนคล้ายๆกันน่ะ คนที่สนใจในศาสตร์เดียวกันน่ะ ถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ คนที่มีความเป็นพ่อมดแม่มดเหมือนกันน่ะ ฟังดูแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยนี่นะ แต่ทุกอย่างมันก็มีสองด้านเสมอ ด้วยความที่คุณเนี่ยมีความรู้เยอะ เป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณรู้ทันคนอื่นตลอด ทำให้คุณคิดว่าคนอื่นเนี่ยรู้ไม่เท่าตัวเอง ก็เลยชอบวิจารณ์ ชอบสั่งสอนคนอื่น เป็นนักวิจารณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง ทำให้คนที่เขาโดนคุณสวดเนี่ย เขารู้สึกเหมือน คุณไปสร้างหลุมดำในใจเขา เป็นรูโหว่ในใจเขาอะ ทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเรามีจุดที่บกพร่องเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยนะ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นการวิจารณ์หรือการสวดที่ทำไปด้วยความหวังดีก็ตาม แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ได้นะ มันก็มีนะคะที่โดนวิจารณ์แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคน บางคนก็ละเอียดอ่อน ทำให้เขาเสียใจกับการถูกคุณวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะคะ คุณชอบเข้าไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นๆ แต่ไม่ชอบให้ใครมาเปลี่ยนแปลงคุณ นี่แหละค่ะสิ่งที่เป็นครึ่งหนึ่งของคุณ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เป็นยังไงบ้าง ได้มาเห็นตัวคุณในอีกด้านหนึ่ง เซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะ เพราะนี่คือปีศาจตัวที่สองของเรา หวังว่าคลิปนี้จะช่วยสะท้อนความมืดๆ dark ๆของคุณได้นะ หากฟังแล้วรู้สึกใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือจะแชร์เพื่อนๆของคุณเล่นกันก็ได้นะ ดูซิว่าเขาจะมีปีศาจแบบไหน เป็นเหมือนคุณหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆด้วย เอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูปีศาจตัวอื่นๆกัน สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม เรามาดูปีศาจตัวที่สามของเรากันนะคะ คุณสร้างปีศาจแบบไหนขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว The Fool ค่ะ Judgment และไพ่ Ace of Wands ไพ่หนึ่งไม้เท้าของเรานะ ลักษณะของเขาเป็นยังไง เขาเป็นปีศาจที่รักอิสระค่ะ มีความร่าเริงไร้เดียงสา แล้วก็คาดเดายากด้วย เพราะว่าเขาชอบความเปลี่ยนแปลง ชอบความตื่นเต้น แล้วก็รักความยุติธรรมด้วยนะ เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในตัวคุณ ทำให้คุณได้รับอิทธิพลจากตัวเขาด้วยนะ ทำให้ครึ่งหนึ่งในตัวคุณเนี่ย มีความเป็นอาร์ติส เป็นศิลปินสูงนะคะ มีแนวคิดที่เป็นอิสระ ไม่ชอบทำอะไรตามใคร ไม่ชอบเหมือนใครๆ แล้วก็มีความแปรปรวนในตัวเอง อารมณ์แปรปรวนนะคะ พลังงานที่คุณได้จากเขาก็มีข้อดีนะ มีข้อดีมีสิ่งที่พิเศษเหมือนกันก็คือ คุณจะเป็นนักสร้างสรรค์ เป็นผู้นำในด้านแนวคิดที่สร้างสรรค์นะคะ ไม่ว่าคุณจะสรรสร้างอะไรขึ้นมา ไอเดียอะไรของคุณเนี่ย มันจะโดดเด่น มันจะแบบ โอ้ มันจะมีความแตกต่างที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจ คุณจะสร้างความแปลกใหม่ให้คนรอบข้างได้เซอร์ไพรส์นะ หรือแม้แต่สังคมในวงกว้างเนี่ย เขาก็จะเซอร์ไพรส์ค่ะ เป็นเหมือนความสามารถพิเศษเลยก็ว่าได้ อ่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ปีศาจตัวนี้ก็ไม่ได้ร้ายอะไรเลยนี่นะ ไม่เห็นมีความร้ายกาจตรงไหนเลย ภาพลักษณ์ของคุณเนี่ย เป็นปีศาจที่ใสซื่อเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ แต่ก็นั่นแหละ เป็นแค่ภาพลักษณ์ภายนอก เป็นด้านสว่างที่เขาได้เห็นครึ่งหนึ่งเท่านั้น ยังไงซะเหรียญมันก็มีสองด้านเสมอ คุณเป็นคนมีโลกในอุดมคตินะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ย คุณจะมีความคาดหวังให้โลกเนี่ย ให้สังคมเนี่ย ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นไปในทางที่ถูกต้อง เพราะว่าคุณเป็นคนมองโลกสวยงามอยู่เสมอ ชอบมองโลกในมุมที่สวยงาม แต่เมื่อไรก็ตามนะคะ ที่คุณเห็นคนรอบข้างหรือคนในสังคมเนี่ย ทำอะไรผิด ผิดไปจากมาตรฐานความดีงามของคุณเนี่ย คุณก็จะเริ่มเป็นผู้ตัดสินละ คุณอยากจะลงโทษเขา ลงโทษให้คนอื่นเนี่ยเกิดความสำนึก คุณจะลงโทษเขาด้วยการใช้คำพูดที่รุนแรง ก็จะคล้ายๆกับกองที่แล้วนะคะ แต่อันนั้นเนี่ยออกแนววิจารณ์จิกกัดนะคะ แต่กองนี้เนี่ยจะใส่ความโกรธเข้าไป ด่าด้วยอารมณ์ที่โมโหรุนแรง เวลาเจอใครเอารัดเอาเปรียบคุณน่ะ เจอใครทำไม่ดีด้วยเนี่ย คนกองเนี้ยจะฉุนมากนะ คุณจะกลายร่างเป็นระเบิด ระเบิดโนวาแล้วบึ้มใส่พวกเขาเลย คุณจะอารมณ์รุนแรงมากเวลาเจอเรื่องไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณ ก็คือกองนี้เนี่ยถ้าใครดีด้วยคุณก็ดีตอบจริงๆนะ แต่เมื่อไหร่ที่ใครร้ายกับคุณเนี่ย ทุกสิ่งรอบข้างวอดวายไปเลย วอดวายกันไปข้างหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนกองนี้เนี่ย จะเอาเรื่องมาก ระเบิดโนวารีเซ็ตจักรวาลอะไรแบบนั้นเลยอะ่ะ นี่ก็คือปีศาจที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ เป็นอีกครึ่งหนึ่งของคุณ ซึ่งเราอาจจะสร้างเขาขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ เป็นยังไงบ้างคะปีศาจตัวที่สาม รู้สึกแปลกใจไหม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณได้เห็นทั้งด้านสว่างแล้วก็ด้านมืดของตัวเองนะ จะปล่อยให้เขากลืนกินเราไหม ให้เขาควบคุมเราไหม หรือเราจะเป็นฝ่ายจับตาดูเขา ควบคุมไม่ให้เขาเนี่ยอยู่เหนือกว่าเรา ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แบ่งปันความรู้สึกให้ฟังได้นะ ขอบคุณมากค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูปีศาจตัวที่เหลือกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สี่ เรามาดูปีศาจในตัวคุณกันนะคะ คุณสร้างปีศาจแบบไหนขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว Ten of Wands The Emperor และไพ่ The Sun ค่ะ เรามาดูลักษณะของเขากันนะคะ เขาเป็นปีศาจผู้ชาย เป็นปีศาจในร่างผู้ชายที่มีร่างกายสูงใหญ่นะคะ เชิดเชิดหยิ่งหยิ่ง แล้วก็มีพลังเยอะมาก เต็มไปด้วยความร้อนแรงนะคะ นึกถึงพลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็นนิรันดร์ เราขอเรียกเขาว่าปีศาจผู้ครอบครองพลังแสงอาทิตย์ก็แล้วกันนะ อิทธิพลที่คุณจะได้รับจากเขานะคะ ทำให้คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีพลังมีความสามารถไม่แพ้คนอื่นๆเลย เชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะผู้นำ เป็นคนอัจฉริยะ เป็นคนฉลาดล้ำเลิศ ไม่ว่าจะไปอยู่ไหนเนี่ย ฉันก็คือตัวท็อปของกลุ่มของวงการ สิ่งที่พิเศษนะคะที่คุณจะได้รับจากปีศาจของคุณ ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีพลังงานล้นเหลือ เป็นคนที่ร่างกายหรือสุขภาพเนี่ยแข็งแรงมากๆ คุณจะทำงานได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เหมือนมีเชื้อเพลิงอยู่ในตัว เป็นแหล่งผลิตพลังงานเคลื่อนที่ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีออร่าของความ popular อยู่นะคะ คุณจะได้รับการยกย่องจากคนรอบข้าง จะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับในสังคม มีมาตรที่ดูพึ่งพาได้ ฟังดูดีจัง พลังที่คุณได้รับจากปีศาจตัวนี้เนี่ยให้คุณอย่างมหาศาลเลยนะคะ แต่เคยรู้สึกไหม ว่าพลังที่คุณได้รับมาเนี่ย มันมีอีกด้านหนึ่งของมัน มันนำมาซึ่งภาระอันหนักอึ้ง คุณจะเหมือนคนที่พยายามแบกโลกไว้ทั้งใบ เหมือนตัวเอกในหนังฮีโร่นะคะ ที่จะต้องแบกรับความคาดหวังของผู้คน สำหรับคุณเนี่ยก็จะเป็นการแบกความคาดหวังของครอบครัวของเพื่อนร่วมงาน คนรัก ก็คือคุณจะพยายามมากเพื่อจะไม่ให้ใครรู้สึกผิดหวังในตัวคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอเรื่องหนักๆนะคะ เวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อย คุณก็เลือกที่จะไม่บอกใคร คุณไม่ต้องการให้ใครเนี่ยเห็นด้านที่อ่อนแอของคุณ ไม่อยากให้ใครคิดว่าคุณพึ่งพาไม่ได้ ที่จริงแล้วคนอื่นอาจจะไม่ได้ตัดสินคุณแบบนั้นนะ แต่เป็นการคิดไปเอง คิดไปก่อนว่าเขาจะมองเราแบบนั้น และด้วยความที่เชื่อมั่นใน power ของตัวเองมาก ทำให้เป็นคนที่ชอบสร้างกรอบ พยายามควบคุมคนอื่น เพื่อให้เขาอ่ะอยู่ในแผนการที่วางไว้ จอมบงการเหมือนกันนะเนี่ย บางครั้งคุณก็จะทำอะไรโดยที่มุ่งแต่ผลลัพธ์ เป็นคนที่มองในภาพรวมมากเกินไป ทำให้คุณลืมใส่ใจ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นนะคะ เช่นความรู้สึกของคนรอบข้าง เรื่องละเอียดต่างๆ ยกตัวอย่างนะคะ จะให้เห็นภาพชัดๆ ถ้าคุณอยากจะให้อะไรกับใครสักคนเนี่ย โอเค เราจะซื้อสิ่งนี้ให้คุณนะ คุณชอบสีอะไรอ่ะ เลือกมาสิ แต่คุณไม่ได้ถามเขาว่าอยากได้หรือเปล่า เขาต้องการมันหรือเปล่า ก็ฉันจะให้อ่ะ อะไรแบบเนี้ย นี่แหละค่ะปีศาจในตัวคุณ ซึ่งอาจจะอยู่ในตัวคุณมานานแล้วนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัว เป็นยังไงบ้างคะ ปีศาจตัวที่สี่ของเรา ได้เห็นกันแล้ว เป็นอย่างที่คุณคิดเอาไว้หรือเปล่า ถ้าหากใครฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หากใครชอบการพยากรณ์ของเรา ชอบสไตล์การพยากรณ์ของเรา ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ และคุณสามารถติดตามคลิปอื่นๆได้โดยเข้าไปในช่องดูหน้าวิดีโอได้เลยนะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูปีศาจตัวที่เหลือกันดีกว่า สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่ห้า เรามาดูปีศาจในตัวคุณกันนะคะ ดูซิว่าคุณสร้างปีศาจแบบไหนขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว Eight of Pentacles Queen of Pentacles และ Five of Wands ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยมาดูลักษณะของเขาก่อนนะคะ โอ้ เราเห็นแวบแรก ก็ปิ๊งเลย นึกถึงภาพนี้ออกมาเลยนะคะ เป็นปีศาจแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ทว่าชอบอยู่อย่างสงบ ขี้ระแวง ขี้กังวล ให้คุณนึกถึงปีศาจที่นั่งกอดสมบัติ นั่งเฝ้าสมบัติล้ำค่าอยู่ในปราสาทนะคะ แต่ครั้งเนี้ยเขาไม่ได้นั่งอยู่ในปราสาท เขาอยู่ในตัวคุณ เมื่อเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา ก็ทำให้เราเนี่ยได้รับความสามารถพิเศษของเขามาด้วยนะ นั่นจะทำให้คุณเนี่ยมีพรสวรรค์ในด้านการหาเงิน คุณจะมีหัวการค้านะคะ หรือคุณจะมีทักษะพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันเรียกเงินเข้ามาได้ง่าย หาเงินได้ง่ายกว่าชาวบ้านเขานะคะ โอ้โห เป็นพลังงานที่นำมาซึ่งเงินทองนั่นเอง นอกจากนี้ยังทำให้คุณเนี่ยเป็นคนระมัดระวังด้วยนะคะ ขี้กังวล ขี้ระแวง เหมือนปีศาจเฝ้าสมบัติของคุณนี่แหละ คุณจะรู้สึกปลอดภัยเวลาที่ได้อยู่ที่บ้านหรือได้อยู่ในโลกส่วนตัวนะ คนที่เลือกไพ่กองนี้จะมีแนวโน้มที่ชอบทำอะไรคนเดียวตามลำพัง ก็มันทำให้คุณสบายใจนี่นา คุณจะเข้าสังคมก็ต่อเมื่อ เมื่อคุณเหงาจริงๆ หรือมีความจำเป็นเพื่อการหาเงินหาทอง เพื่อผลประโยชน์ เพื่อการงานของคุณ ถ้าเป็นในเรื่องการงานเนี่ย คุณก็จะไม่เกี่ยงเลยนะคะ คุณก็จะเข้าสังคมบ้างเพื่อให้ตัวเองหายเหงา แต่เมื่อหายเหงาแล้ว เมื่อหมดธุระแล้ว เอาล่ะ คุณก็จะกลับเข้าสู่โหมดโลกส่วนตัว ที่เราพูดมาทั้งหมดก็จะเป็นด้านที่ให้คุณนะคะ แต่เราจะไม่พูดแค่ด้านเดียวหรอกนะ เพราะว่ามีด้านสว่างก็ต้องมีด้านมืด ใช่ไหมล่ะคะ เมื่อเราพูดถึงปีศาจ ความร้ายกาจก็ต้องมีอยู่แน่นอน ด้วยความที่ชอบอยู่ในโลกส่วนตัว เป็นคนที่รักความสงบ ทำให้คุณเนี่ย เมินคนรอบข้างได้ง่ายๆเลยนะ เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่เกิดปัญหาความขัดแย้ง มีปัญหากับผู้อื่นเนี่ย คุณก็จะขอปลีกตัว ขอเฟดออกไปทั้งๆที่มันเป็นเรื่องของคุณเอง คุณไม่อยากจะทำความเข้าใจกับปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น ไม่อยากจะรู้เรื่องอะไร ก็แค่อยากจะหลีกหนีความวุ่นวาย แล้วเข้าสู่โหมดโลกส่วนตัว ไม่เข้าไปเผชิญกับปัญหาที่แท้จริง แล้วปัญหาที่ค้างไว้ล่ะ มันก็ยังคงอยู่อย่างนั้นแหละ ส่วนคนที่คุณมีเรื่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัว คนรักของคุณ คุณก็จะหันหลังให้เขาไป แล้วเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไป พวกเขาจะเป็นยังไงต่อไป คุณไม่อยากรู้หรอก เมื่อไรที่ฉันอยากเคลียร์ เดี๋ยวมาเคลียร์เอง แต่คุณไม่เคลียร์หรอก คุณก็จะปล่อยให้มันผ่านไป คนอื่นเขาจะรับรู้ได้นะคะว่าคุณเป็นคนที่เย็นชา เคยเห็นไหมคะ คนที่ชอบใส่หูฟังเวลาคนอื่นคุยด้วยอ่ะ เออ ก็พูดไปดิ แต่ฉันอยากฟังเพลงโปรดของฉันน่ะ นึกภาพออกไหมคะ นี่เป็นการอุปมาเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดขึ้น เย็นชา ไม่แคร์สื่อ เวลาคุณมีปัญหา เราไม่คิดจะเคลียร์ ไม่คิดจะแก้ไขอะไรเนี่ย จากปมเล็กๆที่คุณไม่ใส่ใจอ่ะ มันสามารถกลายเป็นปมที่ยุ่งเหยิงในอนาคตได้นะคะ นี่แหละค่ะ ปีศาจที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ปีศาจตัวที่ห้าของเราในค่ำคืนนี้ หวังว่าการที่คุณได้รู้จักปีศาจผู้เย็นชาเนี่ย จะทำให้คุณได้เห็นด้านหนึ่งของตัวเองนะ อาจจะเป็นมุมมืดที่เราเนี่ยสร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ถ้าหากฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ที่ Subscribe ช่องด้วยนะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคืนนี้ ขอให้ผีหลอก <laughs> บ๊ายบายค่ะ